มัดรวม 7 ผลงานเด็ดเจมส์จิรายุ แดดดี้รูปหล่อมากฝีมือ เป็นนักแสดงหนุ่มหล่อที่โด่งดังเพียงข้ามคืน เพราะทั้งหล่อและเก่งสำหรับเจมส์จิรายุ วันนี้ดาราเดลี่เลยไม่พลาดขอมัดรวมผลงานเด็ด 7 เรื่องดังต่อไปนี้บอกเลยปังมาก เริ่มจากเรื่องแรกทำเอาทุกคนหลงรักกับคุณชายพุทธิพัฒน์ประกบคู่เบลล่ารานี ในละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ที่คว้าใจคนดูและโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน ต่อจากนั้นความฮอตยังพุ่งขึ้นอีกในละครรีเมคทองเนื้อเก้าที่มารับบทวันเฉลิมตอนโต มีโอกาสได้ร่วมงานแสดงกับนางเอกรุ่นพี่อย่างนุ่นวรนุชรวมไปถึงละครรีเมคบ่วงหงส์ที่ประกบคู่กับคิมเบอร์รี่ดันกระแสและเรตติ้งละครให้ปังได้อย่างงดงามให้กับสถานี ถัดมาที่ละครพีเรียดย้อนยุคหนึ่งด้าวฟ้าเดี่ยว ได้เจอกับนางเอกสาวแต้วณฐพร ปังครองใจคนดูจนติดเทรนด์ X และปังต่อเมื่อมีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นพี่ แอนทองประสม ในกระดาษรักที่มาจับคู่ร่วมพิสูจน์รักต่างวัย เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คว้าใจแฟนๆวิก3ส่วนที่เพิ่งจบไปก่อนหน้านี้โลกหมุนรอบเธอ ประกบคู่โบเมลดา การพลิกรับบทบาทเป็นบาร์โฮส และเล่นตั้งแต่เด็กจนแก่ กระแสเลิศจนกลายเป็นไวรัล ล่าสุดการกลับมาคืนจอสมใจด้อมจิรานีในเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง พบกับเบลล่ารานีอีกครั้งก็ปังตามคาด ส่วนใครที่รอผลงานละครเรื่องต่อไปอดใจรออีกนิด มีให้ดูกันอย่างแน่นอนทางช่อง 3 จ้า